สวัสดีครับ วันนี้เราก็มารื้อคอมทิ้งกันครับผม คอมรุ่นนี้เก่ามากแล้ว เราต้องเกษียณแล้วนะ เดี๋ยวต้องรื้อละ นี่เราขันน็อตออกหมดแล้วนะครับ น็อตมีอยู่ประมาณ6 ถึง 7 ตัวนะครับ ตามจุดนี้นะครับ แล้วก็จะรื้อออกแบบนี้นะครับ อันนี้คือเรียกว่าเมนบอร์ดนะครับ แผงวงจรทั้งหมดนะครับ อันนี้แรม เราก็จะถอดอะไหล่เก่าๆเก็บไว้ใช้ได้นะครับ อันนี้ตัวแรมนะครับ นี่ CPU อยู่ในนี้ต้องรื้อแกะเอา CPU ข้างในนี้ออก ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้มันเป็น i3 เจนแรกเลยนะ เก่ามาก เกือบ 10 ปีแล้ว ทำงานได้บ้างไม่ได้บ้าง ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ ประมาณนี้นะครับ เคสนี้เราสามารถเก็บไว้ใช้ได้นะ เราสามารถซื้อเมนบอร์ดรุ่นใหม่ แล้วก็ CPU ตัวใหม่ แค่นั้นพอมาใส่นะ เราสามารถซื้อรุ่นใหม่ได้ แล้วก็ชิป CPU นะครับ ส่วน Power Supply Hard Disk สามารถใช้ตัวเดิมได้นะครับ เราก็จะประหยัดเงินไปเยอะเลยนะครับ เราแค่ซื้อแค่เมนบอร์ดแค่นี้ แล้วก็ CPU นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ วันนี้ก็ทำงานวนไปนะครับ บ๊ายบายครับ